สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ 4 แล้วนะครับผมที่ฟุกุโอกะนะครับตอนนี้เราเดินทางกันมาประมาณ 1 ชั่วโมงนะ จากเมืองฟุกุโอกะนะครับมาเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อว่านายากาวะนะครับผมก็วันนี้จะพามาล่องเรือนะครับเขาบอกว่าเป็นคลอง ที่สวยมากๆเลย แล้วเขาบอกว่าเป็นเวนิสของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ
A few moments later.
ว่าพอถึงสถานีเรียบร้อยเราก็จะไปขึ้นบัสแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บคุณลุงก็จะอธิบายวิธีการระเบียบการนะครับ การอยู่บนเรือ หลังจากนั้นนะครับ พวกเราก็จะขึ้นเรือแบบนี้งงเหมือนกันนะฮะว่าทำไมถึงไม่มีชูชีพให้ใส่นะครับ แทบอยากจะแจกโบรชัวร์สอนว่ายน้ำตรงนี้มากเลย แต่ว่าคงคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะขับไปเรื่อยๆ นั่งเรือไปเรื่อยๆ มีน้องมัธยมนะครับ ขับผ่านมานะครับ แทบอยากจะกระโดดน้ำตามไปขึ้นเรือข้างๆ แต่ก็เกรงใจคุณลุงนะฮะ ตลอดทางนะครับเราจะเห็นสะพานเตี้ยๆแบบนี้นะครับ พวกเราก็ต้องรับบทสายย่อตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นหัวชนแต่ก็ว่าได้อยู่นะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะผ่านร้านค้าแบบนี้นะครับ แต่ไม่มีใครแวะเลยฮะเพราะว่าคนญี่ปุ่นพื้นฐานเป็นคนเกรงใจคนมากเลยนะครับ และที่สำคัญความพีคที่สุดก็คือ คุณลุงร้องเพลงออเคสตราให้เราฟัง
柳川お堀の水にあんねさいやさいや柳が招く、あんねちょいとちょいと招く、糸柳よいよいと。
ฟังเพลงเรียบร้อยแล้วก็นึกถึงแม่ผ่องศรีวรนุชมากเลยนะฮะ เป็นเพลงโบราณโบราณหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่าเมืองนี้นะครับโด่งดังมากเรื่องข้าวหน้าปลาไหลนะครับ ผมก็เลยแวบมากินข้าวหน้าปลาไหลอุนางิที่ร้านนี้นะครับ บอกเลยว่าพรีเมียมมากเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ บรรยากาศประมาณนี้เลยนะฮะ นั่งพักหายใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจอยากลองรินชาชิลๆเอา6 6 6 6 6เอาพังหมดพังหมดนะครับ แถมยังโอ้น้ำร้อนลวกมือไปอีกนะครับผม ตะเกียบให้มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมกินยากมากช้อนส้อมก็ไม่มีนะครับ ขอตัวไปกินก่อนนะครับผมเพราะว่าตักข้าวได้ทีละเม็ดครับเพื่อนๆ